เอาละฮะต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมนะครับ Perfecttempo ครับอยู่ในเกมของ Pixelmon Server Revolution กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวเกมนะครับ แล้วก็รวมถึงเข้าไปส่องในเซิร์ฟเวอร์สักหน่อยนะครับ อย่างเช่นพวก shop แล้วก็การสร้างบ้านแล้วก็พวกระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์ที่เขามีอยู่นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราเริ่มจากการดาวน์โหลดกันก่อนเลย อย่างแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Discord ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับทุกคนกดเข้าลิงก์มาได้เลย จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราเข้า Discord มาใช่ไหมครับ มันจะมีหมวดหมู่อยู่ตรงซ้ายมือเนี่ยครับ ให้เลือกหัวข้อที่ชื่อว่าดาวน์โหลด จากนั้นเนี่ยให้เรากดตัวเลือกแรกครับ ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์อันนี้ปุ๊บกดเปิดขึ้นมา มันจะเปิดหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมครับ คราวนี้เนี่ยให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดครับ จากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดต่อไป แล้วเดี๋ยวมันก็จะโหลดตัวเกมมาครับ อ่ะ หลังจากโหลดตัวเกมมาเสร็จสรรพอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดดับเบิลคลิกที่ตัวเกมตัวนี้ครับ Poke Revolution ตรงนี้ สองจุดศูนย์ ปึ๊บ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยให้เรากด Accept ครับ ตรงช่องตัวนี้เนี่ยพยายามอย่าเปลี่ยนพื้นที่ติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งที่ช่องเดิม หากว่าใครมีตัวเกมเก่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ให้ลบตัวเกมเก่าออกก่อนนะครับ แล้วค่อยติดตั้งตัวนี้ใหม่ โอเคนะ ให้กด Extract ครับ จากนั้นก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ คราวนี้เนี่ยระหว่างรอมันติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์ที่เขามีอยู่กันก่อนเนาะ เริ่มจากไอกิจกรรมเนี่ย อ่า ผมมาไม่ทันช่วงไอสงกรานต์เนี่ยนะครับ เพราะวันนี้วันที่ สิบหก มันคือเมื่อวาน แต่ว่ามันมีกิจกรรมถ่ายคลิปตัวนี้อยู่ คือถ่ายคลิปสิบนาทีก็จะได้ของนะครับ ก็คือที่ผมกำลังอัดอยู่นี่แหละเนาะ หากใครอยากจะอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมรู้ก็คือว่ามันจะมีเติมคูณสองนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดได้ห้าวันนะ ถ้านับจากวันนี้เนี่ย ก็จะเหลืออีกสองวันนะครับ ที่จะเปิดเติมคูณสองได้เนาะ อ่า แล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เติมเก้าสิบบาทจะได้ Protect สิบคูณสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะได้ Master Ball และ Candy อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะฮะ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าตัวเกมผมน่าจะติดตั้งเสร็จแล้วฮะ มันจะมี launcher ขึ้นมาหน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ Revolution Poke Revolution ตัวนี้นะครับ ให้กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย จากนั้นมันจะขึ้น T Launcher ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง อ่ะ จากนั้นเนี่ยมันจะได้หน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับ ได้หน้าต่างประมาณนี้เนี่ย ขั้นแรกนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ก่อน ตรงเนี่ยครับ ตรงที่เมาส์ผมอยู่ กดเปิดขึ้นมาครับ จากนั้นเนี่ยให้เลื่อนหาตัวที่ชื่อว่า Forge Optifine หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสอง ตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้ Forge Optifine หนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสอง ปึ๊บ จากนั้นนะครับ ตรง username ตัวนี้เนี่ยให้เรากรอกชื่อในเกมเลยครับ อย่างผมเนี่ยอาจจะชื่อว่า High on ซี ที อย่างนี้นะครับ ชื่อผมอ่านว่า High on ซี ที นะครับทุกคน อย่า <laughs> บางคนก็จะถามผมว่าพี่ครับชื่อพี่มันอ่านยังไงที่เด on sit งี้เหรอ ไม่ไม่ใช่นะครับ มันชื่อ High on ซี ที นะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่า install ครับ install แล้วก็รอมาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนอย่างเงี้ยมาให้เรากด ถ้าหากว่าใครมันจะขึ้นอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เรากดเข้าเกมครั้งแรกนะครับ ให้เรากดคำนี้ตรงนี้ก่อนนะครับ do not the notification พอเรากดเนี่ยการเข้าเกมครั้งต่อไปเนี่ยมันจะไม่ขึ้นในหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นให้เรากด enter game อีกทีหนึ่ง อ่าตัวเกมก็จะพาเราเข้าสู่เกมนั่นเองเนาะ รอสักครู่นะฮะ อ่าคราวนี้เราก็รอมันเข้าเกมกันนะครับ โอเคครับหลังจากเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเลือกคำว่าเล่นหลายคนครับ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้เนาะ หลังจากที่มันขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยให้เรากดที่คำว่า add server นะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนคลิกที่ช่องคำว่า server address นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์ ไอ พี server ไว้ให้ใน description นะครับ ให้เรากด คลิกที่คำว่าโอเค จากนั้นเนี่ยเราจะได้เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ ให้กดเข้าเกมได้เลย หลังจากที่เข้าครั้งแรกนะครับโอ้ของผมมันบั๊กอ่ะ เดี๋ยวผมต้องกลับ spawn ก่อนนะครับ เข้าครั้งแรกเนี่ยให้เราพิมพ์ตามแชทที่เขาบอกครับ อย่างของผมเนี่ยจะเป็น slash login ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยอาจจะยังเป็น slash register อยู่ให้พิมพ์ตามนั้นไปเลยครับ แล้วก็การตั้งค่ารหัสผ่านอะไรพวกนี้เนี่ยให้ตั้งจำนวน แปด หลักนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะ มันจะเป็นกฎพื้นฐานนะครับ ให้ตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมขอปรับเสียงเกมก่อนนะ แต่ว่ามันบั๊กอะครับ ผมเลยไม่สามารถเปิดเสียงเกมได้ อันนี้แย่จริงๆนะ เอาละคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองไปดูทัวร์ spawn กันหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ ทัวร์มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ของในตัวเนี่ยจริงๆมันจะมีของเริ่มต้นให้นะครับ จะเป็นพวกบอลแต่ละสีอย่างละ แปด อย่างนะครับ มี protect ห้าคูณห้า แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์พื้นฐานเริ่มต้นให้นะครับ แล้วก็มีอาหารอันนี้อีกชุดหนึ่งก็คือ หกสิบสี่ อันเนาะ starter จะเลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับ เป็นสีปกติ เอาละคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทัวร์ spawn กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันมีระบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ด้วยนะครับ ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก เอ็น พี ซี ที่แรกของ เอ็ม เอ็ม โอ ไอ้ที่เราเห็นอยู่คือ gem นะครับ ไว้ใส่ในอาวุธของโลก เอ็ม เอ็ม โอ เนาะ คราวนี้ตรงจุดอื่นเนี่ยผมเองก็ยังไม่ค่อยได้มาเดินนะครับ แต่ว่าจะมีอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือพวก Pokédex นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมเนี่ยมันหมดอายุไปหรือยังเนาะ Poké Center ก็จะมีปกตินะครับ อ่า อันนี้ผมอัดเสียงย้อนหลังเอานะ เพราะว่าตอนนั้นผมลืมกดเปิดไมค์ ก็เลยยังไม่รู้ว่าไอ้ตัวผมเมื่อก่อนเนี่ยมันจะวิ่งทำอะไรนะครับ อ่า ดูทรงแล้วเนี่ยไอ้ตึกเขียวๆตรงนู้นนะครับ ที่ผมกำลังจะวิ่งไปเนี่ย มันคือตึกเก็บ อี วี นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะไม่มีที่เก็บเลเวลให้ แต่ว่าจะมีที่เก็บ อี วี ให้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นตามห้องเลย เห็นไหมจะมีคนเก็บอยู่แล้วเนี่ย ว้า ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เขาเล่น เอช เอ หรือเปล่า หากเป็น เอช เอ ก็น่าจะเก่ง แล้วก็มีคนมาเก็บ อี วี กันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ถึงจะไม่มีที่เก็บเลเวลให้ แต่ว่าเลเวลที่เก็บเนี่ยจะคูณสามอยู่นะครับ มัน นั่นหมายความว่า เวลาเรามาเก็บเวลเนี่ยมันก็จะเก็บไวขึ้นเนาะ ส่วนที่เก็บ อี วี นะครับก็เรียงตามสีกำไรได้เลยนะครับ ว่าสีไหนคือสีไหนเนาะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ที่อื่นต่อนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาทางวิ่งไป shop อยู่เนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปดู shop กันนะครับว่าราคาใน shop เนี่ยมันมีของสินค้าราคาเท่าไหร่กันบ้าง แต่ที่แน่ๆนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเงินค่อนข้างจะหาง่ายเนาะ ผมแนะนำให้ปลูกพวกผักอะไรพวกนี้มาขายได้เลยนะครับ ได้เงินดีเลย แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนะครับ หากว่าใครกลัวตามคนอื่นไม่ทันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพิ่งเปิดได้ห้าวัน สามารถตามมาเล่นด้วยกันได้ อันนี้ก็จะเป็น shop ขายบล็อกพื้นฐานนะครับ พวกคอนกรีต พวกไม้อะไรพวกนี้ก็สามารถมากดซื้อได้นะ เงินหาไม่ยากด้วย แล้วก็ของขายถูกด้วย คราวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ซื้อไอเทมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละอัน เริ่มจากที่ผสมกันก่อนเลย ไอ้พวกอุปกรณ์ที่ใช้ผสมเนี่ยก็จะราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ มีแค่ร้านอัปเกรดกับอ่า นาฬิกาทรายนะครับ ที่จะราคาแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย อ่ะ คราวนี้เราไปดูกันในส่วนของ Protect นะครับ Protect เนี่ยราคาของมันจะไม่ค่อยแพงมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะราคา สองหมื่นห้าพัน เก้าหมื่น สามแสนสอง เนี่ย แต่ผมว่าเงินที่เราหาได้จาก Protect อ่ะมันจะได้มาเยอะครับ คราวนี้เรามาดูราคาอุปกรณ์ครับ โอ้ พี ซี เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตกใจมากนะครับ ที่ราคาถูกแล้วก็มีเครื่องผสมขายราคา สามแสน ซึ่งมันถูกนะครับสำหรับเครื่องผสมที่เราจะใช้กันเนี่ย ต่อมานะครับก็คือพวกของกุญแจสุ่ม อันนี้ผมไม่เคยเจอเซิร์ฟไหนมาก่อนนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ มี Health Item นะครับ แล้วก็ Pseudo Pokemon ขายด้วย ก็สามารถมาซื้อสุ่มกันได้นะครับ หากใครต้องการเนาะ คราวนี้กระเป๋า กระเป๋าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าระบบมันเป็นยังไง แต่ว่ามันน่าสนใจมากเลยกระเป๋าเนี่ยเบอร์รี่ลด อี วี นะครับ อันนี้เราสามารถเอาไปปลูกต่อได้นะ หากว่าใครซื้อมา ต่อมาโปเกบอลครับ ราคาโปเกบอลไหมเอาไม่ใช่นะฮะ เราไปดูแผ่น ที อาร์ แผ่น ที อาร์ เนี่ยก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เรามาดูกันสมมติว่าผมจะเลือกหมวดหมู่ที่เป็นสายฟ้า อ่ะสมมติผมเลือกสายฟ้ามาปุ๊บ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่แพงมากนะ ไม่แพงมาก ต่อมานะครับก็จะเป็น คือผมหาจุดออกอยู่นะครับตอนนี้โอเค คราวนี้เรามาดูกันที่ ในส่วนของอะไรวะ ผมจะไปไหนเนี่ย อ่ะอ่ะงง งง งง ตัวเองยังงงเลยนะครับว่าผมทำอะไร อ๋อ โปเกบอลนะครับ เราไปดูโปเกบอลกัน โปเกบอลเนี่ยก็จะมีราคาประมาณนี้นะครับ อ่ะ จากนั้นเนี่ย มันจะไปไหนต่อครับ ไอ้ tempo คนนี้ คือน่าจะไม่มีอะไร อ๋อ นี่ไอเทมสวมใส่นะครับ ไอเทมสวมใส่เนี่ย จะราคาอยู่ที่ ห้าพัน ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่มีครบทุกชิ้นเนาะ อย่าง แอล โอ อะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แอล โอ อาจจะเป็นไปอยู่ในกล่องสุ่มไอเทมอะไรพวกนั้นหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่เห็น leftover ด้วยแล้ว มีบางชิ้นที่อาจจะใช้ได้ชั่วคราว อย่างเช่น Air Balloon อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี Dump Rock Health Rock Heat Rock Smooth Rock อะไรพวกนั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบเมนูต่างๆกันนะครับ หากว่าใครอยากจะเปิดเมนูเนี่ย ให้พิมพ์คำสั่ง slash เมนูครับ มันก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมี ชื่อบอกนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยคืออะไร อย่างเช่นอ๋อนี่ระบบกระเป๋านะครับ ก็คือเราอาจจะต้องไปซื้อไอ้ตรงเมื่อกี้เนาะที่อยู่ในร้านค้าเนี่ย มันก็จะสามารถมาซื้อกระเป๋า มาใช้กระเป๋าตรงส่วนนี้ได้ ตอนแรกผมคิดว่ามันสามารถเก็บไอเทมในนี้ได้เลยเนาะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ น่าจะต้องไปซื้อกระเป๋าในร้านค้าเมื่อกี้ก่อน คราวนี้ในหมวดต่อไปนะครับ ตลาดโลกเนี่ยเหมือนเขาจะปิดแก้ไขอยู่เนาะ แล้วก็ Dex Reward อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ Dex Reward สำหรับสายสะสม pokemon ก็สามารถตามจับ pokemon เพื่อมาเก็บรางวัลตัวนี้ได้นะครับ รางวัลเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะ ได้ Rare Candy เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาไม่มีที่เก็บเลเวลให้ มี Dynamite Candy นะครับ Max Mushroom เอ็กซ์ แอล Candy อะไรพวกนี้เนาะ ตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องสุ่มเทพนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คราวนี้ออนไลน์แลกไอเทมเนี่ยก็จากใครขยันเล่นนะครับ ก็จะมีไอเทมแจกอยู่นี้ด้วย ซึ่งผมเองก็จะรับตอนหนึ่งชั่วโมงได้ แต่ว่ามันจะมีบอกอยู่ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยเล่นไปกี่แล้วชั่วโมงเนาะ มันจะมีอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เดี๋ยวรอตัวผมมันเอาเมาส์ไปวางตรงนู้นให้เนาะ เหมือนจะเช็คอยู่นะครับว่าต้องเล่นกี่ชั่วโมงได้อะไรบ้าง แต่ว่าจะเห็นตรงรูปหัวคนข้างล่างครับ ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะบอกอยู่นะครับว่าเล่นกี่ชั่วโมง อ่า นี่เห็นไหม ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยหากว่าใครอยากจะไปสร้างบ้านอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้เลือกที่โลกสร้างบ้านนั่นเองนะ แหม ก็ระบบค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกได้ดีเลยเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับนี้น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะ สำหรับนี้ไว้เจอกันครับ See you bye.